เพราะว่า มันถ้าไม่พูดเรื่องนี้มันก็จะไม่มีการถกเถียงกัน เพราะว่าถ้าพูดเรื่องอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับโยมเนี่ยเนาะ คนมันชอบดราม่ากันคนมันชอบฟัง มันชอบฟังเพราะว่าหนึ่งละ คือมันได้เกิดการถกเถียงกันแล้วเรื่องงานศพเรื่องเนี้ยเพราะทุกคนต้องเจอ พอคนทุกเจอทุกคนต้องเจอแล้วนี่นะทุกคนก็จะเจอบอกว่าสิ่งที่มันแพง มันแพงเพราะอะไรบ้าง มันแพงเพราะจัดงานยังไงนะ และส่วนสำคัญเลยคนจะโยงนี่ ส่วนมากเลยนี่คือ เรื่องเกี่ยวกับพระ ใส่ซองพระทีนี่โอ้ต้องกำหนดไว้เลยนะ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ที่จริงแล้วงานศพของพวกนี้นี่ มันขึ้นอยู่กับโยมทั้งนั้น มันขึ้นอยู่กับโยมทุกคน นะว่าโยมนี่สะดวกแบบไหน มันไม่ขึ้นอยู่กับพระนะ ว่าเราต้องจัดงานนี่ จะให้มัน มันกี่วันนะ แต่ส่วนมากแล้วคนจะไม่พูดถึงเรื่องว่าจัดงานศพกี่วันจัดงานศพสามวันนะมันไม่ใช่พระกำหนดนะ มันเป็นที่โยมกำหนดมากกว่า มันเป็นที่ความสะดวกของโยมมากกว่า บางคนไปถือเอาจารีตเอาประเพณีว่ามันต้องไว้ศพสามวันสี่วัน ที่จริงแล้วมันไม่ใช่บางคนก็บอกว่าไปติดวันพระ และก็ศพออกไม่ได้ก็ยืดไปอีกวันหนึ่ง พอคนเราไปถือเอาอย่างอื่นถือเอาวันนู้นวันนี้ถือว่าวันพระถือนี้วันดับ นะ บางคนบอกว่าวันอังคารมันออกไม่ได้มันแข็งมันขึงอะไรก็ไม่รู้ นะสารพัดสารเพจะหามา หามาพูดให้กันฟังนะ มันเป็นความเชื่อที่ผิดผิด ผิดที่บอกว่าวันนั้นก็ออกไม่ได้วันนี้ก็ออกไม่ได้นะส่วนอาตมานี่นะบอกว่างานศพนะตายคืนนี้สวดคืนเดียวเผาไปเลยก็ได้ นะมันแล้วแต่ใครสะดวก มันแล้วแต่ใครสะดวก อีกอย่างหนึ่งอะคน มันไม่ถือเอาเลิกสะดวกนะมันไม่ถือเอาปากคำบ้านนี่เป็นใหญ่ นะ เพราะชาวบ้านว่างานกูนี่เคยจัดสามวัน นะงานมึงต้องสามวันด้วยสินะค่าใช้จ่ายมันจะได้หมดเท่าๆกันนะนะ แล้วเวลาอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนจะเผานี่นะไม่ใช่ว่าไปถึงเสร็จนะ กุศลธรรมากุศลธรรมากุศลกุศลนะสวดเสร็จปั๊บไม่ใช่ได้เผาเลยนะ มีการมอบได้ปะเนี่ย นะ มอบให้วัดนี้นะวัดเหนือวัดใต้โรงเรียนอนามัยอสม จิปาถะสรรหามาจะเรื่องแต่ละอย่างจะบริจาคกันนี่โอ้เยอะแยะ มันก็ทำให้งานศพงานหนึ่งนี่ค่อนข้างที่จะหมดไม่น้อยเลย นะมันหมดไม่น้อยเพราะอะไรบ้างเอามารวมกันหมดได้บัดนี้ จะพูดให้ฟัง ว่าการจัดงานศพนี่มันหมดยังไงนะแต่คนไม่รู้จริงเนี่ยจะพูดให้ฟังเลยนะว่ามันเพราะอะไรมันถึงหมดเยอะ มันจะบวกไปด้วยค่าเหล้า นะกี่วันล่ะ นะคนมาช่วยงานบางคนมันกินเหล้าใช่ไหมสังคมบ้านนอกเรานะแต่ส่วนมากดราม่ามันจะเป็นทางอีสานมาก ทางอีสานซะส่วนเยอะนะเพราะอีสานมันจะมี เอาไว้ศพไว้สามคืนแล้วก็สวด ภาคกลางเขาก็ทำเหมือนกันนั่นแหละแต่ภาคกลางมันไม่มีพี่มีน้อง ไม่เหมือนภาคอีสานภาคอีสานนี่พี่น้องเยอะ นะ พี่น้องเยอะแล้วก็เซียนกินก็เยอะ พอเซียนกินเยอะแล้วก็ มันก็หมดไปกับค่าเหล้า นะหมูนี่ก็วันละตัว วันละตัวตัวหนึ่งก็นู่นละปลาเข้าไปร้อยกิโล นะ พอกันนั้นแล้วนี่มันมี เงินที่กินเหล้าเงินค่าอาหาร อืมนะและก็พระสวดมนต์แล้วพระสวดนี่ตัวนี้แหละตัวหลักเลยว่าไอ้เรื่องที่มันดราม่ากันอยู่การใส่ซองพระนี่ เอาที่จริงแล้วเนี่ยจัดงานศพนี่สวดอภิธรรมหรือสวดอะไรนี่นะ อาตมาเห็นมาตลอดเลยอยู่ในหมู่บ้านนี่ นะ องค์เจ้าภาพหลักเลยนี่นะ ใส่ให้นี่ไม่เกินสองร้อยบาท ทุกองค์ เขาจะมีสวดปั๊บสวดอ่าเขาเรียกสวดมาติกา ชุดสวดมาติกานี่จะมีกี่องค์ล่ะบางทีพระมันไม่เยอะหรอกพระแถวบ้านนอกมี บ้านหนึ่งวัดละองค์สององค์สามองค์สี่องค์ไม่เยอะ นะเจ้าภาพก็ใส่ให้ ซองละสองร้อยนะส่วนอภิธรรมคันนี้ในหมู่บ้านบ้านนอก ในหมู่บ้านบ้านนอกนี่เขาจะมาช่วยกัน นะมาช่วยกัน ทั้งหมู่บ้านนะเขาจะมาลงเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม นะคนในหมู่บ้านนี้มันกี่ร้อยหลังคาเรือนนะสองร้อยหลังคาเรือน คนมางานจะร่วมเป็นเจ้าภาพอภิธรรมก็คนละร้อยคนละร้อย นะไม่ต่ำกว่าคนละร้อยแหละ แต่สวดอภิธรรมแล้วนี่อภิธรรมเนี่ยองค์อภิธรรมมันจะมีแค่สี่องค์ นะ แต่ในบ้านนี่มันก็พระไม่ค่อยเยอะหรอกนะ ส่วนมากเลยเขาจะเน้นที่สี่องค์องค์ที่สวดอภิธรรมคนในหมู่บ้านตามบ้านนอกนี่ นะก็จะมาช่วยกัน มาช่วยกันว่างานศพคนนู้นคนนี้เขาก็จะขานชื่อขานอะไรไป แล้วถ้าเกิดหมู่บ้านใหญ่มันก็จะเยอะได้แบบนี้นะคนมาช่วยมันเยอะ พอมันเยอะแล้วนี่นะเขาก็หาว่าพระนี่ได้เงินเยอะ นะ ที่จริงแล้วมันเป็นเงินคนที่มาทำบุญนะมันเป็นเงินคนทั้งหมู่บ้าน นะเขามาช่วยเราเราไปช่วยเขานะงานศพอาอาจจะเป็นญาติเรางานศพยายเราอย่างเงี้ย อ่าเขาบ้านนั้นเขาก็มาช่วยบ้านนี้เขาก็มาช่วยบางคนนี่จะมีหนังสือดูเลยว่าใครมาช่วยเรางานนู้นงานนี้งานบวชงานแต่งงานอะไรก็เอาบัญชีมาดูเลย นะก็จะช่วยไปตามนั้นแหละบางทีก็จะเทินไปห้าสิบบางทีก็เทินไปร้อยหนึ่ง มันก็เทินกันขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นแล้ว งานศพหรืองานสวดอภิธรรมนี่นะเจ้าภาพเนี่ยมันจะเป็นคนทั้งหมู่บ้าน นะเจ้าภาพหลักก็จะได้ใส่หรอกซองหนึ่งก็องค์ละร้อยนะก็สี่องค์ก็สี่ร้อยก็แค่นั้นแหละห้า หญิงก็ห้าร้อยประมาณนี้แหละนะพระห้าหกองค์บางทีงานก็ไม่เกินพันสองพันหรอกนะสวดอภิธรรม ที่จริงแล้วนี่มันสวดงานศพนี่มันสวดคืนเดียวก็ได้สองคืนก็ได้สามคืนก็ได้มันแล้วแต่เจ้าภาพสะดวกนะมันไม่มีติดวันอะไรหรอก นะ แต่ที่เพราะมันหมดเยอะเพราะอะไรล่ะครับนี่ นะ ถ้าไปพูดถึงเรื่องเอ่อว่าจัดงานเสร็จแล้วนี่นะเอาไว้สามคืนนะค่าพระการสวดอภิธรรมคนมาลงคนมาลงชื่อว่าจะเป็นเจ้าภาพอภิธรรมนี่ คนทั้งหมู่บ้านเป็นเงินไม่ใช่น้อยนะอ่า เอาง่ายๆว่าจะสวดคืนนึงคืนนึงคืนนึงเนี่ยเจ้าภาพมาไม่ต่ำกว่าร้อยเงินก็เป็นหมื่นกว่าหมื่นกว่าหมื่นกว่าอย่างเงี้ยนะ อาจจะสามวันก็สวดไปสามคาบโปปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะ สี่ห้าหมื่นอะเอาง่ายๆเลย เงินน่ะมันเป็นเงินคนทั้งหมู่บ้านตอนนี้อืม ที่เขาจะมาเป็นเจ้าภาพอภิธรรมร่วมนะเขามาสวดอภิธรรมด้วยเขาก็อยากเป็นเจ้าภาพด้วยเขาก็มาละบ้านหนึ่งองค์ละร้อยบางคนชุดใหญ่ นะจะจ่ายจะถวายองค์อภิธรรมสี่องค์เลยเป็นคนเดียวก็จัดมาเลยสี่ชุดก็ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยนะห้าร้อยก็จะให้องค์ละร้อยองค์ละร้อยสี่คนก็สี่ร้อยก็จะก็จะได้มีชื่อก็จะเป็นถวายอภิธรรม ส่วนนี้คนก็มาคิดในส่วนนี้ว่าเออคนมาช่วยงานกันทั้งหมู่บ้านแล้วนี่เงินมันเป็นเงินจำนวนเยอะนะก็ทำหลายวัน ทำหลายวันแล้วเวลาเกี่ยวกับหมูอ่าเนาะเขามาช่วยสวดอภิธรรมคนก็ต้องมากินข้าวงานศพก็ต้องเลี้ยงเขาอะไรหลายๆอย่าง มีข้าวปลาอาหารนะ ตอนสวดอภิธรรมเสร็จก็ต้องกินข้าวกินปลานะบางคนก็ถือบางคนก็ไม่กินบางคนทำมาก็กับข้าวเยอะแยะมันไม่ฉลองศรัทธาญาติโยมไม่เกิดบุญอะไรเออทำกับข้าวให้คนกินคนเขาก็ไม่กินไปนะมัวบางคนเขาถือบางคนกินไม่กินฟักบางคนไม่กินบวบ บางทีการทำกับข้าวคนที่ค่อยไม่กินนี่นะการทำกับข้าวให้คนส่วนเยอะกินไม่ค่อยอร่อย พอมันไม่ค่อยอร่อยแล้วก็คนมันก็บางทีคนเขาก็กินบางคนเขาก็ห่อ นะแล้วแต่ความสะดวกของเขาอุ้ยลมแรงมาก ก็ห่อไปให้ลูกให้เต้าเขานะ สังคมอีสานนี่จะเป็นแบบนี้ นะก็จะเห็นว่าส่วนที่ห่อให้นี่แหละแต่การทำบุญแล้วนะมันไม่ควรที่จะขี้ตะหนี นะใครทำบุญแล้วขี้ตะหนีมันก็จะได้บุญอย่างนั้นแหละ นะ แต่บางคนก็ทำบุญเพื่อเอาหน้ามันก็ไม่ตะหนีมันก็หมดเยอะนะ ไปหมดเยอะเพราะคำคน นะไปหมดเยอะเพราะนั่นแหละการให้การจะเผาแต่ละทีก็ต้องถวาย นะให้ตรงโน้นทีตรงนี้ที ทั้งๆที่ส่วนนั้นนะมันมีเงินบำรุงอยู่แล้วแหละทั้งโรงเรียนทั้งอนามัยทั้งอะไรพวกนี้เขามีงบบำรุงสนับสนุนอยู่แล้วแหละ นะแต่คือการทำตามๆกันมานะพอครอบครัวนี้ทำครอบครัวนู้นก็ต้องทำครอบครัวนี้ทำครอบครัวนู้นก็ต้องทำไปด้วย นะมันก็หมดไปเยอะคราวนี้ ไม่ว่าจะเป็นแม่ครัวล่ะจัดงานเสร็จใช่ไหม นะอีตัวหมอลำซิ่งอีตัวดีเลยอีตัวแพงเลยนี่ ไอ้คนไม่ค่อยมองจุดนี้หรอก สำหรับไอ้หมอลำซิ่งกับงานนี่ มาลำคืนเดียวปั๊บนี่นะ ไม่ต่ำกว่าละห้าหมื่นแสนหนึ่งจ้างมาแต่ละคนยิ่งศิลปินยิ่งดังก็ยิ่งแพง แต่คนไม่ค่อยพูดถึงเรื่องสิ่งนี้นะ ไม่ค่อยพูดถึงหรอกไอ้ไอ้เรื่องว่าเออทำไมว่าจัดงานศพหมอลำซิ่งแล้วมันจัดงานศพพอเสร็จพิธีอะไรพระสวดเสร็จใช่ไหม กระดูกอะไรตักบาตรด้วยก็จะทำบุญไปด้วยเลยอย่างนี้นะ ก็จะจ้างพากันจ้างหมอลำซิ่งมากัน วงหนึ่งไม่ต่ำกว่าละต่ำๆทิ้งๆเลยไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น นะหมอลำซิ่งกินไปทีพอจ้างหมอลำซิ่งไปแล้วนี่ค่าเหล้าค่าเบียร์อีกค่าอปพลอีก นะ ค่านู่นค่านี่ค่านั่น ส่วนมากคนจะไม่พูดถึงสิ่งนี้หรอกนะคนส่วนมากก็จะไปเอ ไปว่าค่าเอ่ออภิธรรมสามวันไปเอามารวมกัน ค่าอภิธรรมไปสามวันมารวมกันยังไม่ท่าเท่าค่าหมอลำซิ่งเลย นะพระนี่สวดสามวันสามคืนเลยนะก็ไม่ค่าไม่เท่ากับค่าหมอลำซิ่งคืนหนึ่งแต่คนก็ไม่พูดถึงสิ่งนี้นะคนก็จะมาพูดถึงแต่เรื่องอภิธรรม นะสวดอภิธรรมสวดอภิธรรม ว่าสวดอภิธรรมนี่หมดเงินเยอะนะ มันหมดเงินเยอะยังไงอาตมาว่า นะหมดเยอะตรงไหนวะ เพราะคนสวดอภิธรรมเพราะคนมันมาทั้งหมู่บ้าน นะไม่ใช่ว่าเออมีแต่เจ้าภาพคนนั้นเป็นคนสวดใส่อภิธรรมองค์สวดสวดอภิธรรมสี่องค์มีแต่เจ้าภาพคนถวายอภิธรรมอย่างนี้ มันไม่ใช่นะ คนทั้งหมู่บ้านเขามาร่วมสวดอภิธรรมเขาก็ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย ว่าเสร็จงานแล้วแต่เสร็จอะไรแล้วก็มารวมบิลคันนี้ นะการรวมบิลของเขานี่นะ เจ้าภาพแต่ละอะไรล่ะเจ้าภาพแต่ละอย่างแต่ละคืนแต่ละคืนมาสวดมารวมกันแล้วนี่เอามารวมกัน คืนนี้อาจจะร้อยคนอาจจะได้หมื่นห้า คืนนี้อาจจะได้ ร้อยยี่สิบคนอาจจะได้หมื่นแปดคืนนี้ได้สองร้อยสองร้อยคนอาจจะได้สองหมื่นเนี่ยเอามารวมกันหลายหมื่นได้บัด เงินหลายหมื่นพวกนี้เขาก็บอกว่าถวายพระมันหมดเยอะ ส่วนพระไม่เห็นว่ามันจะได้เยอะอะไรเลยว่ะเขาก็ใส่ซองให้พระถึงไม่กี่ร้อยแล้ว เนี่ยอืม แต่มาเห็นแล้วว่าเออเวลาเขารวมบิลรวมอะไรแล้วโอ้มันเป็นเงินคนทั้งหมู่บ้านไม่ใช่เงินเจ้าภาพอย่างเดียวแล้วว่ะ นะแต่ไม่พูดถึงว่าตัวเองไปจ้างหมอลำซิ่ง ไปจ้างหมอลำซิ่งไปนู่นไปนี่ซื้อนู่นซื้อนี่แล้วทุกของทุกอย่างมันก็ต้องซื้อใช่ไหมล่ะพอมารวมบิลเสร็จปั๊บนะค่าพระจะแพงกว่าเพื่อนทันทีเลย <laughs> แล้วก็เป็นไวรัลตลอดเลยว่าเออถวายพระนี่มันหมดเยอะอืมนะ ถวายพระนี่มันหมดเยอะ ค่าหมอลำซิ่งนี่มันเอ้ยแต่ละงานแต่ละงานนะจ้างมาเสร็จต้องจ้างอปพลมาควบคุมมันอีกนะมันตีกันตีหัวกันใส่งานนะ มันจะเป็นซะแบบนี้ซะส่วนใหญ่ แต่เพื่อให้มันเป็นไวรัลในการถกเถียงหรือการดราม่ากันนะมันต้องดึงพระเข้ามาเกี่ยวนะมันต้องดึงพระเข้ามาเลยว่าเออถ้าเกิดมีพระเข้ามาส่วนร่วมในเฟรมเมื่อไหร่นะ การพูดการทำคอนเทนต์แบบนี้นี่นะคนมันเถียงกันแน่นอนคนมันดราม่ากันแน่นอนเพราะว่าทุกบ้านทุกงานคนมันต้องจัดงานศพใช่ไหมล่ะเออ ทุกคนต้องเจอแหละสิ่งนี้ทุกคนต้องเจอนะอืมไม่ใช่ว่าจะไม่เจอนะทุกคนมันต้องตายนะบ้านตัวเองสักวันหนึ่งมันต้องตายนี่แหละ แต่บางทีบางเจ้านี่นะเพื่อนไปสวดอภิธรรมนี่ก็ไม่เคยไปตามเขาหรอกไม่เคยไปเป็นเจ้าภาพกับเขา นะ หรือการจัดสมาคมแบบนี้นะก็ไม่เข้าสมาคมกับเขาไม่ร่วมสมาคมก็คือคนไม่มีสังคมมาแหละ ทางอีสานนี่มีสมาคมมีอะไรแต่ละงานแต่ละงานนี่นะ ค่างานศพมันก็จะได้ศพหนึ่งก็จะได้ประมาณสามแสนเจ็ด นะสามแสนเจ็ดสามแสนแปดประมาณนี้แหละ นะ เพราะว่าคนอีสานเขาจะจัดชมรมจัดสมาคมกันเยอะภายในหมู่บ้านสมาคมแม่บ้าน สมาคมกลุ่มสตรีกลุ่มอสม นะ สมาชิกครัวเรือนหนึ่ง ศพศพหนึ่งนี่ ในบ้านอาตมาน่าจะเสียประมาณ สามพันห้าร้อย นะเพราะว่ามีสองบ้านเลขที่ สองบ้านเลขที่บ้านเลขที่ละพันกว่าบาท นะต่อศพหนึ่ง คือทางอีสานนี่จะเตรียมตัวไว้แล้วแหละ ว่าเตรียมตัวไว้อยู่แล้วว่างานศพนี่มันจัดมันหมดประมาณนี้แหละเขาก็เตรียมสมาคมเตรียมอะไรกันไว้แล้วนะ แต่คนเห็นเงินส่วนนี้แล้ว นะทุกคนก็บอกว่ามันหมดเยอะหมดเยอะ บางคนก็บอกว่าทำบุญกันครั้งสุดท้ายนะ นะบางคนเขามีหน่อยมันก็หมดไม่ไม่เยอะสำหรับเขาบางคนมันไม่มีมันก็เหมือนมันเยอะนะ แต่เงินส่วนนี้นี่มันก็มาเงินจากมาสมาคมหมู่บ้านนะอีบางคนก็ไม่เข้าสมาคมเหมือนเขานะไม่เข้าสมาคมนะไม่ใครจะไปสวดอภิธรรมก็ไม่เคยไม่เคยไปหรอกไปร่วมงานอภิธรรมเหมือนเขาเขากางเต็นท์ก็ไม่ไป นะพอถึงคิวงานตัวเองปั๊บเพื่อนบ้านเขาไม่เคยเห็นมาช่วยงานสักทีเขาก็ไม่มาดิ ติดนู่นติดนี่ติดตลอด พองานเพื่อนงานช่วยกันงานสังคมของพวกนี้งานศพพวกนี้นี่ คนนี่ไม่ต้องไปเรียกด้วยงานศพนะแถวบ้านนอกนี่ไม่ต้องไปเรียกไม่ต้องมีอัญเชิญ ไม่ต้องให้ไปบอกเลยนะเจอเขากางเต็นท์กลางอะไรเราต้องไปช่วย ไปเลยนะงานเรื่องพวกนี้ไม่ต้องให้บอกหรอก พอให้บอกแล้วนี่มัน มันเหมือนคนแบบไม่มีสังคมนะ พองานศพ มันต้องไม่มีคนช่วยแล้วตัวเองไม่เคยไปช่วยเขาแล้วใครจะมาช่วยคุณล่ะคะเนี่ยคิวงานตัวเองแล้วจะเกิดความน้อยใจขึ้น ว่าเออชาวบ้านชาวช่องนี่ไม่เคยมาช่วยตัวเองเลย เห็นบ่อยเรื่องแบบนี้เห็นจนเคยชินเห็นจนเห็นจนรู้ พอเสร็จพิธีแล้วนะจ้างหมอลำซิ่งจ้างอะไรมาพอถึงเลี้ยงแม่ครัวก็แบบนี้ เพราะแม่ครัวนี่หนักสุดเลยในงานศพ แม่ครัวนี่จะเป็นตัวเดินเกมทุกอย่างเลยนะสามวันสามคืนแม่ครัวจะหนักนะมันก็ต้องเลี้ยงแม่ครัวอีกนะ ต้องจ้างหมอลำมาให้แม่ครัวเต้น นะ แต่ส่วนที่จ้างหมอลำมาให้แม่ครัวเต้นส่วนนี้คนจะไม่ค่อยพูด ส่วนมากคนจะไม่พูดเอาเอาตรงที่ว่าเออ สวดอภิธรรมนี่นะสามวันนี่จะหมดไปห้าหมื่นหกหมื่น โอ้พระมันเป็นตะรวยแท้ <laughs> พระนี่เป็นตะรวยแท้นะแต่ที่จริงงานส่วนนั้นน่ะเงินที่เขามาส่วนหมู่บ้านเขาไม่ได้เอามาถวายพระทั้งหมดหรอกนะก็ให้โยมจัดการไปว่าเออเงินที่เขามาถวายอภิธรรมก็เอาไปซื้อหมูซื้อไก่มาซัก นะมาแจกมาให้มาญาติโยมมาให้ญาติโยมได้ ทำบุญกับญาติโยมอะไรไปด้วยพระใส่ให้แกเท่าไหร่แกก็ไม่บ่นหรอกนะ เพราะว่าพระนี่เขากิจนิมนต์ไปแบบนี้ไม่ใช่ว่าไปกิจนิมนต์แล้วก็จะไปเอาแต่ซองเขาได้เพราะเขานิมนต์ก็เราต้องไปนะก็ไปสวดธรรมดาทำอะไรปกตินะใส่ให้เท่าไหร่เขาก็ไม่ว่าหรอกพระนะนะ พอไปเอาเงินอภิธรรมเจ้าภาพมารวมกันเยอะๆเข้าแล้วมาสรุปบัญชีนะ ค่าสวดอภิธรรมหกหมื่นนะ ค่าโรงเย็นอีกวันหนึ่งเท่าไหร่ล่ะไอ้โรงเย็นๆไม่รู้อ่ะแต่แถววัดนี่ที่วัดก็มีนะที่ของวัดก็มีก็ของวัดไปใช้ก็ได้ ค่าบำรุงดูแลแต่ถ้าไปจ้างแต่ถ้าไปจ้างของเขามาตลอดงานเลยทั้งคนเสิร์ฟคนอะไรเนี่ยประมาณสามหมื่นสี่หมื่น ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นบวกค่า สวดอภิธรรมเข้าไปแล้วนี่ นะก็ปาไปเกือบแสนแล้วนะค่าหมูอีกสามตัว สามตัวไม่พอหรอกหมูก็ต้องมีสักห้าตัวนะ ตัวหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วแปดพันเก้าพันหมื่น ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วแสนกว่าแล้ว และค่าหมอลำอีกห้าหมื่น ค่าเหล้าอีก ค่าเครื่องดื่มในภายในงานอีกสองสามหมื่น ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วสองแสนนะ สองแสนกว่าแล้วแล้วก็ค่าเออ ให้ถวายบำรุงวัดบ้าง ถวายบำรุงโรงเรียนบ้างถวายอสมบ้างบริจาคไม่ใช่เขาเรียกถวายหรอก บริจาคนู่นบริจาคนี่บ้างก็เป็นหมื่น มันก็เลยเอาบัญชีมารวมกันแล้วมันก็เลยเยอะอันเนี้ยเนาะ เพราะว่าการทำบุญเนี่ยมันทำเบ็ดเสร็จทีเดียวเลยบ้านนอกแล้วส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยแยก ส่วนมากคนไม่แยกกันเพราะว่า คือเวลากางเต็นท์กางเก็บอะไรมาเนี่ยมันมันยากถ้าจะมาจัดงานบุญอีกทีนึงนะ ถ้าไม่มีคนบวชด้วยอะไรด้วยมันก็ยาก นะก็เลยจัดทีเดียวให้มันแล้วไปเลยนะก็ทำบุญทำอะไรเก็บอัฐิเก็บอะไรเข้าก็เอากระดูกเข้าโกศเข้าธาตุเอาข้าวเอาเข้ากำแพงไปซะเลยนะให้มันเสร็จทีเดียวเบ็ดเสร็จไปเลยนะ พอเอาบัญชีมารวมกันแล้วนี่ซับค่าค่าสวดอภิธรรมมันเยอะกว่าเพื่อน พอค่าอภิธรรมมันเยอะกว่าเพื่อนก็เลยเอามาทำคอนเทนต์ว่าเออนะคนที่มันจะถกเถียงกันได้นี่นะมันแพงๆเยอะๆมันต้องดึงพระเข้ามาร่วมเฟรมด้วยนะมันมันถึงจะเยอะมันถึงจะมีคนถกเถียงเนี่ยคนนั้นก็เป็นคนนี้ก็เป็นโอ้ค่าสวดพระนี่เยอะจังเลยนะ แต่ที่จริงแล้วพระไม่มีอะไรเลย นะ ถ้ามันได้อย่างเขาบอกว่างานศพมาหนึ่งห้าหมื่นหกหมื่นทีโอ้ยคงไม่นั่ง คงไม่นั่งหมาก็คงได้กินอาหารเม็ดนะ มันคงไม่ได้กินข้าวเปล่าหรอกคนอยู่ที่บ้านมันเป็นแบบนี้แหละนะคุณโยม เรื่องสังคมที่มันดราม่าเกี่ยวกับงานศพนี่มันเยอะมาก ไอ้เหล้านี่ไม่หมดหมดไม่รู้จะกี่ลังกี่ลังนะมันหมดเยอะนะหมดเยอะนะค่าน้ำหวานค่าน้ำส้ม นะ มันก็หมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอามารวมทีนึงก็คืออ่าถ้าใครมีสมาคมภายในหมู่บ้าน ก็จะเจ้ากันพอดีหมดกันพอดีนะมันก็เหมือนเตรียมตัวไว้ก่อนตายเหมือนกันเลย ว่าเราตายไปแล้วเงินส่วนนี้แหละมาจัดงานศพเรา เราไปช่วยเขาเขาไปช่วยเราคิวใครคิวมันแบบนี้ แต่ส่วนใครขี้ที่ขี้ตะหนีเนี่ยนะส่วนที่ใครที่ขี้ตะหนีก็จะมาพูดเรื่องนี้แหละ นะขี้ทีขี้ทีบักมันขี้ทีแต่อยากได้บุญ <laughs> นะเอามาพูดแบบนี้คิดว่ามันจะได้บุญไหมล่ะ ตอนนี้เกิดการมาด่ากันได้บัดนี้มาด่าพระได้บัดนี้ นะ ก็เกิดการ เหมือนเอาเรื่องเอาขี้พื้นมาให้กันพูดแล้วก็มาด่ากันมาพูดด้วยกันนะอุ้ยบางคนก็บอกว่าพระนี่มันหมดเยอะเพราะพระนั่นแหละ <laughs> แต่ที่จริงแล้วงานศพนี่มันไม่เกี่ยวกับพระเลยนะจะบอกให้มันเกี่ยวกับญาติกับโยมทั้งนั้นนะ ส่วนอาตมาบอกว่าใครไม่อยากหมดเยอะมึงมาคืนเดียวกุศลธรรมมาปั๊บนี่เผาไปเลย นะเพราะยังไงคนตายไปแล้วมันก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก นะแล้วแกคงไม่มาทวงหรอกทำไมมึงจัดกูวันเดียววะ นะอาตมาเห็นใครตายแล้วก็ลิบตายแล้วก็ลิบไปเลย นะไม่เห็นใครกลับมาทวงเลยว่ามึงต้องสวดกูสามคืนสี่คืนห้าคืนนะไม่เคยมีก็ไม่เคยเห็นด้วย นะ ไม่เคยเห็นใครมาทวงเลยว่าสวดสามคืนสี่คืนนะจะได้บุญเยอะแบบนู้นแบบนี้ไม่ใช่หรอก นะยิ่งหลายคืนก็ยิ่งบาปเยอะ นะไหนจะเอาหมูมาฆ่าไหนจะเอาไก่มาฆ่า นะไหนจะเอาปลามาฆ่าตายไปกี่ตัวก็ไม่รู้ นะ สรุปแล้วมันแพงเพราะอะไรนะ มันแพงเพราะตัวเอง นั่นแพงเพราะตัวเองอยากทำบุญเอาแต่หน้า นะ แพงเพราะบางทีครั้งบางทีก็แพงเพราะขี้ปากชาวบ้าน กลัวเป็นขี้ปากชาวบ้านมากเลยชาวบ้านนอกก็จะกลัวกันมากย่านการเว้าพื้นกันนะไปเนี่ยนี่กินอิ่มแน่บ่อิ่มแน่เนี่ยมาเว้าพื้นกันก็สำคัญ นะคนอีสานนะ ที่จริงปากตัวเองบอกไปทำบุญเด้ ปากตัวเองไม่เคยบอกว่าไปกินบุญ บ่เคยมีดอกว่าเจ้าของมื้อนี้สิไปกินบุญเด้อบ่ว่าเด้ไปทำบุญเด้ว่าอืมนะไปทำบุญกับพ่อใหญ่นั่นทำบุญกับพ่อใหญ่นี่นะ ตัวเองปากบอกตัวเองว่าไปทำบุญไปทำบุญนะแต่พอเสร็จแล้วพอไปทำแล้วโอ้ยลาบก็บ่แซ่บ นะ น้ำข้าวปุ้นก็จางจางนะห่อให้ก็จะเป็นหน่อยน้ำส้มก็บ่ได้อันนั้นก็บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้ <laughs> แถวอีสานได้บาปจ่อยนะไปทำบุญกับเขาตัวหนึ่งก็มาจมซะนะว่าอันนั้นเสียบเนี่ยบ่เสียบนะกับข้าวส่วนมากแล้วนะของบ้านนอกเนาะมาทำเป็นส่วนเยอะแกงหม้อใหญ่ๆมันจะไปอร่อยไหมล่ะมันก็ไม่อร่อยเออนะมันก็ต้องเข้าใจด้วยเราก็ต้องพยายามพลิกแพลงพยายามเอามาปรุงใหม่ตีเนาะ ไม่หรอก กูจะติมันที่มันทำมานี่แหละแต่แทนที่จะเอามาทำใหม่ทำอะไรซับจะไม่ได้บาปนะจะไปบ่นให้มันได้บาปจ่อยนะส่วนมากนี่คนทำบุญให้มันได้บาปกันเมื่อได้บาปกันส่วนเยอะ มันไม่ได้บุญกันหรอก มันไม่ได้บุญเพราะอะไร เพราะเราทำแล้วเรา เกิดความไม่สบายใจ เราทำแล้วเราห่วงเราหาเราอะไรในเงินที่เราทำไปนั่นแหละเราทำเพื่อญาติก็จริง ทำเพื่ออะไรก็จริงนะแต่เราไม่มีความบริสุทธิ์ใจที่เราจะทำ พอเราไม่มีความบริสุทธิ์ใจที่จะทำว่ามันหมดเยอะหมดน้อยแล้วนี่นะจ้างให้ก็ไม่ได้บุญมีแต่บาปทั้งนั้น นะจะบอกให้ยิ่งทำยิ่งบาป นะ มันบาปเพราะอะไร มันบาปเพราะว่าเราไปห่วงหาในทรัพย์นั้น ทรัพย์ที่เราให้ไปแล้วนั่น ตัวเองนี่ไม่เคย นะบางทีแม่ขอแม่ขอมาใช้สมาคมไม่เคย ไม่เคยไม่จะส่งให้แม่เลย ยิ่งคนชาวบ้านเงินส่วนเสียสมาคมก็เงินผู้เฒ่าที่บ้านเงินที่ออก นะเงินเดือนผู้เฒ่ามันมีได้อยู่ในบ้านนะ น่าจะให้แกได้สักเดือนละสามพันเนาะ จะได้เสียสมาคมกันม่วนกุ๊บเออ คนอีสานเขาจะเตรียมตัวไว้ก่อนตาย นะเตรียมตัวไว้ก่อนตายเตรียมสมาคมเตรียมอะไรไว้รองรับ แต่มาพานไม่ได้บุญหรอกพานมาเสียเพราะลูกเพราะเต้า เสียเพราะมันมาด่ามากัน <laughs> เสียเพราะว่ามันมาห่วงหาอะไรแล้วแทนที่เออทำบุญครั้งสุดท้ายให้พ่อให้แม่เว้ยอ่ะมันจะเป็นยังไงก็เป็นวะมันจะหมดเท่าไหร่ก็ปล่อยมันวะ นะไหนๆเราทำแล้วมันสบายให้มันสบายใจนะบุญก็คืออะไรคือความสบายใจ นะทำแล้วมามาห่วงหามาอะไรทีหลังมาบอกว่าหมดเยอะหมดนู่นหมดนี่แต่ตายมีแต่บาป นะทั้งทั้งที่พระมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยหรอก ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำนะ ว่าเราเอ๊ะ เราไปสวดเนี่ยเขางานหนึ่งเขาใส่ซองให้เราเท่านี้เขาจะไปบ่นเราทีหลังหรือเปล่าวะ เราก็ไม่รู้เรื่องแต่พอมาเห็นหน้าฟีดในหน้าฟีดแล้วเขี่ยไปเจอดราม่า <laughs> โอ้โหด่าพระกันเต็มเลย <laughs> แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้นะมันไม่มีหน้าที่ที่จะเถียงญาติเถียงโยมได้หรอกเรื่องนี้นะเขาด่าเราก็ต้องจำใจให้เขาด่าเนี่ยนะเราจะไปสู้เราจะไปเถียงอะไรกับฆราวาสไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ใส่บาตรให้กินอีก <laughs> เนาะ เนาะมันก็ได้จะพูดสู่กันฟังพูดให้กันฟังเฉยๆหรอก จ้างเวลามานี่คนมาตีกันนะ ยังไม่ถึงสี่ทุ่มเลย นะยังกินช่วงแรกๆช่วงโชว์วงมันก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกเพราะแอลกอฮอล์มันเพิ่งเริ่มเติมนะ ช่วงกลางๆก็มันมึนแล้วเริ่มเขม่นกันแล้วนะช่วงปลายมันเมาแล้วไงมันก็ตีกันแน่นอนแต่ละงาน ทำไมถึงรู้มันเป็นแบบนั้นแต่มาก็เคยเป็นเหมือนกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองต้องเคยผ่านมาหมดแล้วจะผ่านมาหมดแหละถึงจะเอามาอธิบายให้ฟังว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างอะไรมันเป็นยังไงนะเอางานศพของบ้านตัวเองก็รู้อยู่ว่าจัดแล้วมันหมดเท่าไหร่ นะ มันหมดยังไงมันไปยังไงมายังไงเงินนะ